ชาวบ้านหรือว่าการให้ความหวังอย่างเงี้ย อย่างถ้าสมมติว่าคุณอยากช่วยถ้าคุณช่วยจริงแล้วคุณทำจริงอ่ะต่อให้คุณขายของก็ไม่มีใครว่าได้พี่หนุ่มแต่อันเนี้ยคือ
ใช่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 
เหมือนเมื่อกี้หนูอ่านคอมเมนต์เขาก็บอกว่าเหมือนน้องอ่ะหวังมากเกินไป ก็เขามาพูดให้หวังอ่ะถ้าคนมันไม่มีอ่ะก็ต้องหวัง
ครับ
ไม่ไม่
อ่ะ
อย่าไปว่าเขาเลยว่าเขาหวัง
ไม่
ค่ะ
มากเกินไปอย่างที่ผมพยายามอธิบายให้ฟังอะ
ผมก็ว่าโอ้โอ้ผมก็ยังว่าโอเคที่มาช่วยเหลือผมอ่ะใช่ไหมฮะผม
อืม
ค่ะ
ว่าเออมาช่วยเหลือค่ารักษาค่าบ้านอะไรอย่างเงี้ย
เธอมันที
เขาจะมาจะปลูกบ้านในหลังหนึ่งนะสองชั้นใช่ไหมมาบอกกับผมอย่างนี้
ใช่คือคือต้องบอกคนที่เมื่อกี้พิมพ์เข้ามาผมก็เห็นแล้วพี่เห็นแล้วว่าไปไปหวังเงินแต่เขาทำไมด้วย
ค่ะ ใช่
คือคือผมอธิบายให้ฟังอย่างนี้ก่อนนะคือคือคนเราเนี่ยผมพูดหลายครั้งมากเลยนะคือร้อยบาทเนี่ย
เออมันใหม่แล้ว
มันไม่เท่ากันนะ
ใช่ค่ะ
ต้องหายฉันเดินมาทับอ่ะ
คนที่จนเนี่ยคือไม่มีคือไม่มีจริงๆนะผมบอกเลย
นี่คืออะไรครับ
บ้า
ผมเคยเจอมาแล้ว
บ้านเหรอ
คนไม่มีคือไม่มีจริง
ทำบ้านเหรอคะ
ๆ คือไม่รู้จะหาที่ไหนเลยอะแล้วก็เงินคุณไปมาก
นี่ออกแบบบ้านใช่ไหมอยู่บนที่ดินใช่ไหม
ใช่
ร้อย
เป็นบ้านบ้านเดี่ยวใช่ไหม
คุณผู้ชมรู้ไหมร้อยหนึ่งของเขาเนี่ยแม่
ใช่
โอ
งใช้กันห้าวัน
้
สร้างบ้าน
บางคนใช้กินกาแฟแค่แก้วเดียว
สร้างของจริง แต่มือแหละพอ
แล้วคุณจะบอกว่าเดี๋ยวกูให้เงินสามหมื่นค่ารักษาตัวโอ้โห
พองเลยเหรอ เราต้องระวังมากขึ้นเนาะ
ดีใจ
สามหมื่นของเขาอะเท่ากับสามล้านอะผมบอกเลย
ดีใจเลยผมก็ดีใจเลย
เข้าใจ
ผมก็ดีใจเลยว่าให้เงินผมสามหมื่นเนาะผมก็ดีใจใหญ่
ค่ะ ค่ะ
เจ้าของตลาดก็บอกว่าโอ้ลุงเยี่ยมมาก
มันเป็นสี
ค่ะ
ที่ก็ให้เงินสามหมื่นที่ไหนได้ห้า
ดำอ่ะ
ดีแล้ว
ร้อย
ไม่เป็นไรหนูว่ามันก็เป็นบทเรียนเนาะต่อไปก็ลูกสาวลุงก็น่าจะเก่งอยู่แล้วก็สามารถสามารถที่จะเอาเรื่องนี้เป็นบทเรียนพอใครมาพูดให้ความหวังก็อย่าเพิ่งเชื่อถ้าเขา.
สีดำคือไม่เหรอ